หลังจากได้สตรอเบอรี่แล้วนะครับ เด็กๆ ก็ขึ้นรถนะครับ ดูล้อดูยางนะครับ มันต้องใส่นะครับ ยางออลเทอเรนนะครับ ยางมัดเทอเรนนะครับ ดูนะครับ
พ่อไปโฆษณาอีกแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปวิบากนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับอยู่บนดอยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูสวนสตรอเบอรี่นะครับ ที่เขากำจัดต้นมันออกแล้ว และเขาปลูกกะหล่ำปลีนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ กะหล่ำปลีนะครับ เพิ่งปลูกไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ กะหล่ำปลีนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ช่วงที่แล้วกิโลกรัมละ 8 บาท ตรงนี้ 4 บาทนะครับ โน่นนะครับ โน่นคือเขาตัดเมื่อวานนะครับ กิโล 4 บาท อาทิตย์ที่แล้ว 8 บาทนะครับ ดูนะครับ ลำห้วยก็จะอยู่สูง น้ำก็จะออกสูง เขาไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มช่วยเลยนะครับ ดูนะครับ เขาสปริงเกอร์นะครับ ดูนะครับ พื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกผัก 180 องศานะครับ ดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ก็จะมีแต่การเกษตรนะครับ เท่านั้นนะครับ ก็อากาศดีมากนะครับ เป็นที่ราบสูงนะครับ ดูนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ อากาศดีมากเลย ก็เอามาฝากให้ทุกคนได้ดูนะครับ <coughs> พื้นที่ราบสูงนะครับ ดูนะครับ อากาศดีมากเลย อิ่มกันหรือยัง กินสตรอเบอรี่ ไหนดูสิ
แม่ กินเมย์อยู่โต๊ะ
โอ้โห ดูสิ
แม่ กินเมย์อยู่โต๊ะ
โอ้ สวยมาก โชว์ให้พ่อดูสิ หัวใจเลย
หัวใจเหรอ โอ้โห คอปเตอร์ได้หัวใจด้วย โอเค อิ่มหรือยัง หลังจากชิมสตรอ โอ้ ทอฝันก็มีไว้ที่เสื้อนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ
เสื้อชุ่มแล้ว
บ้านผมไม่อยู่บนดอยนะครับ แต่ว่าผมชอบนะครับ ยางดูนี่ ยางวิบากนะครับ อย่างนี้นะครับ มัดเทอเรนนะครับ มันต้องยางแบบนี้นะครับ มาเที่ยวบ้านแม่ยายทุกครั้งนะครับ ก็ฤดูฝนปิดเทอม เทอมช่วงนี้ก็มานะครับ ดูนะครับ ต้องเป็นยางวิบากนะครับ อย่างเดียวนะครับ
สีส้มเลย สวยเลยอะ
ขนาดฤดูร้อนนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เขาทำการเกษตรนะครับ
แต่ทอฝันอะ ฟันสวยเลย ยิ้มดิ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เอามาฝากให้ดูนะครับ